สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เรายังติดตามพูดคุยกันเรื่องของอิสราเอลต่อนะครับ มีเรื่องราวมากมายเหลือเกินที่เราควรจะต้องรู้เราคงเห็นนะครับว่าสิ่งที่คนยิวสร้างขึ้นมานั้นไม่ใช่เพราะดวงหรือโชคลาภใดๆนะครับ ล้วนเกิดจากการศึกษาการวางแผนค้นคว้าวิจัย แล้วก็พัฒนาสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าทำไมเขาทำตรงนั้นได้ก็เป็นเพราะคุณภาพของบุคลากร ถ้าเรามาดูนะครับว่าเรามีประชากร หกสิบแปด ล้านคนในขณะที่เราไม่เคยมีคนไทยได้รับรางวัลโนเบลเลยแม้แต่หนึ่งคน แต่คนอิสราเอล มีอยู่แค่ แปด ล้านคน สายวิทยาศาสตร์นั้นเขาได้รับรางวัลโนเบลถึง สี่ คน สายเศรษฐศาสตร์นั้นได้รับรางวัลโนเบลถึง สอง คน ยังไม่รวมคนที่ได้รับรางวัลโนเบลในประเทศอื่นๆ ที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวยิวนะครับ ความสามารถของเขานั้นนำพา ให้อิสราเอลสามารถพัฒนาหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ คราวที่แล้วเราได้พูดคุยกันนะครับว่าประเทศอิสราเอลวันนี้น่าอยู่ แล้วมีคนไปท่องเที่ยวเยอะเกี่ยวกับเรื่องศาสนา เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ผมไปอิสราเอลผมประทับใจมากเหลือเกินเกี่ยวกับอาหารครับ ชนิดของอาหารและก็คุณภาพของอาหารที่ผมได้สัมผัสในอิสราเอลมีคุณภาพเหลือเกิน เป็นเพราะเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในอิสราเอลว่าเขาทุ่มเทเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร ถึงแม้ว่า กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศอิสราเอลเป็นทะเลทราย แต่วันนี้ที่มีพื้นที่ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าในช่วง หกสิบ กว่าปีคนยิวได้เปลี่ยนทะเลทรายให้มาเป็นพื้นที่เพาะปลูกครับ เราคงจะเห็นนะครับว่าหลายๆมหาวิทยาลัยที่สนใจไปพัฒนาทางด้านของเกษตรครับ วันนี้มีตัวเลขเล็กๆง่ายๆครับว่า นมวัว ซึ่งถือว่าเป็นอาหารประจำของชาวยิวสามารถมีกำลังผลิต มากกว่าในยุโรปถึงสองเท่า ในขณะเดียวกัน ก็มากกว่าไทยนั้นถึงหกเท่า วัวหนึ่งตัวเท่ากัน พื้นที่เท่ากัน แต่ปรากฏว่าทำไมล่ะครับ ที่ชาวยิวนั้นสามารถที่จะพัฒนาวัวนั้นผลิตนมให้มีจำนวนมากกว่าคนไทยถึงหกเท่าล่ะครับ ที่สำคัญครับวันนี้คุณภาพชีวิตที่เกิดจากผักปลอดสารพิษทำให้อิสราเอลนั้นเป็นผู้นำทางด้านการเกษตรของโลก และทำให้อิสราเอลเป็นผู้ส่งผักและผลไม้คุณภาพสูงไปยุโรปอเมริกาและญี่ปุ่นมากที่สุดรายหนึ่งของโลกเลยทีเดียว สิ่งที่เอ่ยมาทั้งหมดนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารู้น่าสนใจสำหรับชาวไทย ที่ไม่จำเป็นจะต้องไปถึงประเทศอิสราเอล เราจะมาเพิ่มเติมตอนสุดท้ายกันในคราวหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ